ล้านสามแสน
อ่าขาดอีก ขาดอีกเจ็ดแสนนั่นก็จะเป็นสิบบาทรับพระศิวลีองค์ใหญ่ในอิริยาบถนั่ง ทุนตามศรัทธาห้าสิบบาทขึ้นไป อ่าต่อยอดรับกล้วยนะรับกล้วยช่วยจดชื่อให้หน่อย ว่ามีโรงทานอะไรบ้างที่มาเปิดบริการวันนี้โอ้ยยินดีต้อนรับท่าน แต่อนุโมทนานะกับคณะกรรมการชุมชน คุ้มวัดประชานิยมทั้งหก
ครับตอนนี้ก็ใกล้เวลาที่เราจะเริ่มทำการแห่ครับพระอาจารย์โบ้นะครับเตรียมพร้อมเลยนะครับทางด้านโน้นนะครับเตรียมพร้อมเลยนะรอบเจดีย์ศรีเมืองกาฬสินธุ์ของเรานะครับหรือตามความพร้อมของคณะธรรมงาน อ้อมวิหารคนอ้อมวิหารคนหรือว่าอ้อม วิหารเทศศิลป์
ทุกใคร อยู่ในวิหารโคตรก็ดีกองกฐินบริวารแต่ละกองก็ดีตอนนี้เรียนเชิญ
สามัคคีหลายคนหลายกลุ่มหรือหลายสถาบันหลายหมู่บ้าน หลายจังหวัดร่วมแรงร่วมใจ จัดกฐินไฟทอดถวายเพื่อหารายได้ช่วยเหลือวัดที่กำลังพัฒนาเช่นวัดประชานิยมเรา ที่องค์พระเดชพระคุณท่านมีดำริ ว่าจะใช้สถานที่จังหวัดกาฬสินธุ์เรา ระหว่างจังหวัดขอนแก่น จังหวัดกาฬสินธุ์จังหวัดมุกดาหารยาวไปถึงจังหวัดนครพนมซึ่งจะไปไหว้พระธาตุพนม จะต้องผ่านจังหวัดกาฬสินธุ์ก่อน และต่อไป การที่เขาจะไปไหว้พระธาตุพนม เมื่อเรามีการโปรโมทนำขึ้นป้ายเจดีย์ศรีมิ่งเมืองกาฬสินธุ์ซึ่งเมืองนี้เป็นที่นิมิตหมายอันดีเพราะจังหวัดกาฬสินธุ์เรา ก็มีเจดีย์ที่ได้จำลองจาก นครปฐมเรามีโอกาส ได้ถวายทรัพย์เข้าจัดสร้างเจดีย์กับองค์พระเดชพระคุณร่วมสร้างถือว่ามีอานิสงส์มากต้องขออนุโมทนาในความยินดีนี้ที่เราก็ ร่วมกันเป็นเจ้ากองอำนวยการได้
เออมโหรีเราไม่เปิดรับกันหน่อย คณะกฐินยาวมากนะเสียงดังไม่ถึง อ่าทำคลิปเรียวไว้ด้วยทำคลิปเรียวไว้หน่อย เดี๋ยวจะเข้าไปกดไลค์กดแชร์
นะ ตังพุทธังอภิปูชยามาอิมินาสกาเลนะ ตังสังฆังโกตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจารเต วิสุงวิสุงรัตนัทายา ติสรเนนะสห
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ
วารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ บริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าด้วยผ้านี้ เพื่อประโยชน์
สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโต
จำนวนสิบเก้ากอง ได้นำผ้าไตร
ใช่ส่งฝากไว้ในนั้น
เรียนเชิญแถวถัดไปด้านหลังเจ้าภาพ กรรมการเราก็นับ นับปัจจัยที่รวบรวมมาไว้ไว้เลยนะถวายพระเสร็จก็จะได้แจ้งกันเลย
สัปริวารังกฐินังดุสังสังฆัสสะกฐินาทาราวาหกาเรเยวาอุปานังวินิเสจากาเรเอวังจีวาตุปังโดโซเนสังภวิสติวาเสสุจีวรกาโลมหติกาโตภวิสติอิดานิปนัสสังโฆ
ของบริวารอยู่ตรงนั้นได้รวบรวมมา
เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิทิตัง จันโทปนะโสยะถามณิโชติ
หนึ่งร้อยบาทสองร้อยบาทห้าร้อยบาทหนึ่งพันบาทก็ดี วันที่หนึ่งวันที่สิบหกขอให้สะท้อนย้อนกลับ